ขอเช็คหน่อยว่ามันไปไหม ไลฟ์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  ไม่เอเก ใช้เวลาสักครู่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับผม มีลูกค้าด้วยใช้เวลาในการสัมมนา EP 2 ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ แบบนี้ โยนอะไรให้เรียบร้อยก่อน โอเค เริ่มกันดีกว่าครับ มันจะต่อจาก EP แรกที่เราพูดถึง base form นั่นก็คือโค้งเลนที่เหมาะสมในแต่ละค่าสายตา ทีนี้มันก็ต่อเนื่องกันว่าทำไมเราต้องใช้ dual surface หรือขัด สองด้านในเลนส์ progressive ที่มาของมันก็คือ base form นั่นแหละครับทำไมถึงต้องขัดสองด้าน ก็เพราะว่า base form มันมีปัญหา ครับ มันไม่สามารถทำให้ base form ทั้งสองด้าน ทั้งมองไกลแล้วก็มองใกล้เนี่ยอยู่ด้วยกันได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทำไมไร้รอยดีไซน์ที่ขัดสองด้านเนี่ยเราขัดเพื่ออะไรครับ ไม่ใช่ว่าเราพูดแค่ว่าเฮ้ยมันคือขัดสองด้านแล้วมันจบ เรารู้พื้นฐานรู้วิธีรู้สาเหตุที่มาเอาไว้เพื่อจะเอาไป แปรรูปคำอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจต่อ ที่สำคัญเราจะได้เข้าใจเทคโนโลยีครับว่ามันมีเป้าหมายเพื่ออะไรนะ เริ่มต้นก็คือไร้รอยขัดสองด้านเนี่ยมันทำเพื่ออะไร นี่คือรูปตัวอย่างที่ผมอยากให้เห็นว่า ตัว sample ในเลนส์ progressive ขัดสองด้านเนี่ย ผมเอาตัว clock ไปเทียบดูว่า base curve มันมีการเปลี่ยนจริงหรือเปล่าครับ โดยมันก็จะเปลี่ยนตั้งแต่ base curve 6 จากตรงตำแหน่งอ่านหนังสือสุดนะ แล้วก็ไปตรงตำแหน่งมองไกลเนี่ยมันจะขยับเรื่อยๆจนกลายเป็น base 4 เห็นไหมฮะว่ามันมี base 6 กับ base 4 อยู่ในเลนส์แผ่นเดียวกันที่ผิวด้านหน้านะ ผมยังไม่ได้วัดด้านหลังนะ ในรูปเนี่ยคือด้านหน้า มันก็จะมีการเปลี่ยนหรือเกลี่ยไปเรื่อยๆตั้งแต่ base 6 ไป 5.5 แล้วก็ไป 4.5 แล้วก็ไป 4 เห็นไหมฮะ เปลี่ยนทีละ 0.5 ซึ่งเหนือจากตำแหน่งประกอบของ progressive มองไกลเนี่ย มันก็ยังมีการเปลี่ยน base curve ไปอีกนะ จาก EP ที่แล้วครับ เราก็จะรู้แล้วว่าสมมุติผมอ้างอิงว่าค่าสายตาของเลนส์ที่ผมจะทดลองวันนี้ คือสั้น 300 add 250 ครับ เรามาดูว่า best form ของ EP ที่แล้วเนี่ยเอามาใช้อะไร เรารู้แล้วว่า base ค่าสายตาลบ 300 เนี่ย มันจะอยู่ในช่วงของ base lens 4 ถูกไหมฮะ ในขณะที่ add 250 เนี่ยเป็นค่าสายตาบวก 250 อ่ะ มันต้องการ base อยู่ที่ base 8มันต้องการอยู่ที่ base 8ครับ ทีนี้เราต้องการ base ข้างหน้าสำหรับมองไกลเนี่ย เป็น base 4แล้วอ่านหนังสือเป็น base 8มันอยู่ด้วยกันได้ไหมฮะ มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่า เลนส์ progressive ทุกครั้งหรือปัจจุบันเนี้ยที่เป็น full back side ขัดข้างหลังอะ ด้านหน้ามันจะเป็นเลนชั้นเดียวครับ มันจะมีโค้งเดียว ถ้ามันเป็น base 4ก็โค้ง4ถ้ามันเป็น base 6มันก็โค้ง6ปิดเสียงก่อน <laughs> ถ้ามันเป็น base 6มันก็โค้ง6ถ้ามันเป็น base 8มันก็โค้ง8คือมันไม่สามารถที่จะทำ base 4แล้วก็ base 6แล้วก็ base 8อยู่ใน แผ่นเดียวกันได้ครับ มันจึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องทำ dual surface หรือทำขัดสองด้านอ่ะ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าลบ300มันต้องการ base 4บวก250มันต้องการ base 8แล้วทำยังไงล่ะ เราต้องเลือก base 4สำหรับลบ300ครับ เพื่อให้มันได้ best form best form ทำอะไรได้ครับ นั่นคือทำให้ error ที่เกิดจากการมองเห็นบริเวณด้านข้างของภาพ มันมีความมัวน้อยลง มองตรงๆเนี่ยคุณไม่รู้สึกแตกต่างหรอก แต่ถ้าคุณเลือก best form ไปบริเวณรอบข้างของภาพ มันจะคมชัดกว่า นี่คือข้อดีของ best form ผมจะไม่พูดถึงบริเวณศูนย์กลางของภาพนะ เพราะว่ายังไงมันก็ชัดเท่าๆกันอยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน base curve 8 ครับ เราก็ต้องเอามาใส่เพื่อรักษาค่าสายตาบวก 250 เอาไว้ พอเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็สูญเสีย ถ้าสมมติผมเลือก base 4ส่วนของ addition lens progressive ก็จะไม่ได้ best form ถ้าผมเลือก base curve 8 โอเค เราได้ base curve สำหรับมองใกล้แต่เราเจอปัญหาครับ นั่นคือเราสูญเสีย best form สำหรับลบ300 ไป เราต้องเลือกอย่างใดอย่าง การทำ dual surface เลยทำมาด้วยสาเหตุนี้ ผลกระทบจากการที่มันไม่เป็น best form ครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆ โดยที่เส้นแกนนอนเนี่ยครับจะเป็น curve หรือความโค้งของเลนนะ ส่วนแนวตั้งเนี่ยจะเป็น visual acuity หรือ VA 20/20 อะไรแบบนี้ ซึ่งมาตรที่ผมใช้เนี่ย อันนี้อ้างอิงจากในเว็บไซต์ของ Chamber นะครับ จาก Younger Optic ถ้าหากเราเลือก base curve ได้เหมาะสมครับ มันจะเจอจุด peak ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเป็นแท่งเนี่ยสูงที่สุด นั่นหมายความว่า ถ้าสมมุติผมเลือก base 4ด้วยสายตาใดๆไม่รู้นะ สมมติอันนี้เป็นลบ300อ่ะ ผมเลือก base 4มันจะทำให้ VA ที่เขามองเห็นได้ แต่เดิมสมมติเขามองเห็นได้ VA 1.2 หรือ 1.4 ก็ไม่รู้ละมันดันได้คมที่สุดถึงตรงนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยน base curve ไป สมมติว่าผมเปลี่ยนจาก base 4ตรงเนี้ย เปลี่ยนจากโค้ง 4 ครับ เลื่อนไปเป็นโค้ง 3 โค้ง 2 โค้ง 1 คุณจะเห็นว่า จุด peak ของมันจะค่อยๆ ลดลง เหมือนกันผมเลือกจาก base 4เพิ่มไปเป็น base 5 base 6 base 7 base 8 มันก็จะมีการลดลงของจุด peak ของการมองเห็น พอเรามาดูรูปข้างล่างเนี่ย บริเวณที่มีสีแดงก็คือส่วนที่ถูกรบกวนการมองเห็นหรือทำให้ภาพมันมัวและเบลอนั่นเอง นี่คือ ideal ของ base form ครับ เมื่อเราทำผิด base form นั้นจุดคมชัดสุดบริเวณด้านข้างมันก็จะถูก drop ลงไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกเนี่ย ภาพบริเวณด้านข้าง ในตัวที่ผิด base form มันก็จะ drop ไปเรื่อยๆ ทีนี้พอมาเจอในเลนส์ progressive ครับ มันก็เลยมีจุด peak 2 จุด นั่นก็คือกราฟที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าๆนะครับ นั่นคือจุด peak ของมองไกล เห็นไหมครับว่าลบ300เนี่ยมันต้องการ base 4ใช่ไหม ในขณะเดียวกันครับ S 250มันต้องการ base 8ซึ่งมันอยู่จุด peak base curve คนละ base เลย นี่แหละมันเลยเป็นปัญหาว่า เฮ้ย progressive ขัดด้านเดียวมันเลือกได้แค่ base เดียวเท่านั้นเอง พอเป็น progressive ขัด 2 ด้าน มันก็เลยทำการประคองให้ base form ทั้งสำหรับมองไกลแล้วก็มองใกล้เนี่ย มันอยู่ด้วยกันได้ครับนะไร้รอย progressive มันมีจุด peak ชัดสุดทั้งไกลและใกล้ต่าง base curve กัน นั่นคือที่มาอ่ะเราก็เลยมีวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น นั่นคือวิวัฒนาการของแม่พิมพ์ผิวหน้า เดิมปกติเนี่ย full back side เอาเลนส์ progressive ส่วนใหญ่เราจะทำแม่พิมพ์ผิวหน้าครับ ข้างหลังเราก็ขัดค่าสายตา คุณก็ต้องเลือกดูดีว่าคุณจะเอา curve สำหรับมองไกลหรือ curve สำหรับมองใกล้ เห็นไหมก็ตั้งคำถามเดิม ต่อมาครับเราก็เปลี่ยนจากแม่พิมพ์กลายเป็นขัดด้วยเครื่อง freeform แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ ยัดทุกอย่างเอาไว้ด้านหลัง ก็คือขัดด้านหลังนั่นเอง ส่วนข้างหน้าจะเป็นเลนส์ชั้นเดียวครับ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมครับว่า เราจะเอา base form สำหรับมองไกล หรือจะเอา base form สำหรับมองใกล้ เลือกได้แค่อย่างเดียวเช่นกัน เพราะว่าขัดข้างหลังมัน มันไปช่วยจัดแจงในเรื่องของ รายละเอียดของ astigmatism จริงๆ แล้วตรงนี้ผมไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวมันจะยาวนะ แต่เอาง่ายๆครับ ต่อให้มันขัด full back side มันยังเกิดคำถามเดิมว่า คุณจะใช้ base curve สำหรับมองไกลหรือมองใกล้ มันจึงสร้างแม่พิมพ์ตัวนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งแม่พิมพ์ของ Chamber เนี่ย มันคือการหล่อพิมพ์ ผิวหน้าเป็นเลนส์ชั้นเดียวนะ ไม่ใช่ progressive หล่อพิมพ์ผิวหน้าเป็นเลนส์ชั้นเดียว ซึ่งมีความโค้งเนี่ยในรูปแบบของงวงช้าง มันเป็นยังไงอ่ะ นั่นก็คือถ้าสมมติหน้าผมเนี่ยเป็นเลนส์ใช่ไหม ด้านข้างของมันก็จะมีความโค้งมากกว่าตรงกลาง ในขณะเดียวกันครับมุมแนวสูงกับแนวล่าง มันก็จะมีความโค้งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนรูปงวงช้างเนี่ย แสดงว่าถ้าสมมติตรงนี้เป็นตำแหน่งตาครับ แล้วก็ค่อยลูดลงเนี่ย มันก็จะค่อยๆมีความโค้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน แนวที่เป็นแนวนอน ครับ แนวโค้งแว่น มันก็มีความโค้งเปลี่ยนไปนิดหน่อยด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น chamber เนี่ยมันก็หมายความว่ามันเป็นเลนส์ชั้นเดียวผิวด้านหน้าที่มีความโค้งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทั้ง ในแนวตั้งและก็ในแนวนอน แต่ในแนวนอนเนี่ยมันเปลี่ยนน้อยครับ ซึ่งโค้งที่แท้จริงของเลนส์ไร้รอยเนี่ยถูกสร้างมาเป็นเลนส์ชั้นเดียว มีโค้งให้เลือกใน chamber คือ 0.5 2 4 6 แล้วก็ base curve 8 นะ ส่วนจะใช้แบบไหนเนี่ย เวลาคุณได้ค่าสายตามาโรงงานจะรู้เลยว่า ค่าสายตาของคุณมองไกลเป็นแบบนี้นะ คุณควรจะเลือกใช้ base curve นี้ อ่ะ ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงของมันครับ ในรูปขวาล่างสุดเนี่ยก็จะเป็น base curve 8.5 7.5 6 5 4 3.5 ค่อยๆเกลี่ย จาก base curve มากที่อยู่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับ แบบนี้ อ่ะ ไปต่อ เมื่อค่าสายตาลบ300 add 250 มาทำในเลนส์ที่เป็น chamber หรือแม่พิมพ์ผิวหน้า มันก็จะทำ base form ที่มองไกลเป็น base 4 เห็นไหมฮะ มองไกลเป็น base 4 พอระยะกลางปุ๊บ มันก็จะเป็น base form ด้วย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนจาก base 4กลายเป็น 4.5 พอเลื่อนลงไปอีกของระยะกลางครับ เป็นที่มันเข้ามาใกล้เพิ่มขึ้น ซึ่งระยะกลางผมต้องบอกก่อนว่าอ้างอิงระยะกลางในโลกเนี่ย ต่างประเทศแล้วพอเราพูดถึงระยะกลาง มันจะอยู่ที่ตั้งแต่ 80 เซนติเมตรถึง 4 เมตรนะครับ ระยะกลางไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะ ตั้งแต่ 80 เซนถึง 4 เมตร เพราะฉะนั้นเวลาอ้างอิงระยะกลางเวลาผมพูดจะไม่เกิน 4 เมตร และก็ไม่ต่ำกว่า 80 เซน โอเคนะ เมื่อทำขัด 2 ด้านพิมพ์ด้านหน้าเป็น aspheric นั่นแหละ เป็นเลนส์ชั้นเดียว aspheric ทำให้ด้านหน้ามันเป็น Base 4สำหรับลบ300นั่นคือ best form แล้วใช่ไหมคือ best form สำหรับมองไกล พอมันเลื่อนลงมาเป็นระยะกลาง มันก็มีการเปลี่ยน base curve ให้มันงอมากขึ้นเห็นไหมฮะมันก็จะงอมากขึ้น ส่วนที่ใกล้สุดก็เป็น base curve ที่มันงอมากขึ้นอีกเพื่อให้มันตรงกับ addition 250 พูดง่ายๆคือผมทำมันเหมือนกับว่าคุณสั่ง chamber ที่ base curve ด้านหน้าเป็น 4 แล้วค่อยๆเปลี่ยน add เปลี่ยนความโค้งไปจนถึงข้างล่างเป็นโค้ง 8 หลังจากนั้นคุณก็มาขัด full back side ครับ เอาดีไซน์แล้วก็ค่าสายตาแล้วก็ custom parameter ยัดเข้าไปที่ด้านหลัง โดยที่หักค่าสายตาแล้วได้เป็นลบ300อย่างเงี้ยผมก็เอา curve 7ไปตัดข้างหลัง ก็จะได้แบบลบ300แล้ว addition ข้างล่างก็ได้ at 250ตามต้องการฮะ ความแตกต่างของ progressive ธรรมดากับ progressive chamber มันต่างกันยังไงนั่นคือถ้าเป็น progressive ผิวหน้าเนี่ย มันเลือก best form ไม่ได้ แต่พอเป็น chamber ปุ๊บเนี่ยมันคือเลนส์ชั้นเดียวนะ progressive ธรรมดาเนี่ยผิวหน้าจะคือโครงสร้าง progressive เลยแต่ถ้าคุณดูในสต็อกที่เขาขายกันเนี่ยมันคือ progressive โครงสร้างหน้า แต่พอเป็น chamber เนี่ยโครงสร้างด้านหน้ามันเป็นเลนส์ชั้นเดียวฮะมันไม่ใช่ progressive แต่มันเป็นชั้นเดียวที่มีการเปลี่ยนค่าสายตาในแนวนอน แล้วก็ในแนวตั้งด้วย progressive ธรรมดานั้นจะไม่สามารถเลือกความโค้งได้ว่าคุณอยากจะได้โค้งอะไร ถ้ากรอบแว่นคุณโค้งมากโค้งน้อยคุณก็แต่งมันไม่ได้ แต่ตัว progressive chamber นั้นมันมีโค้งให้เลือก 0.5 จนถึง base curve 8 เลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้รองรับกับกรอบแว่นต่างๆ ได้ ที่สำคัญครับแต่ละ base curve มันช่วยทำให้ค่าสายตาที่คุณเป็นอยู่เนี่ยได้เลือก best form จริงๆ ทั้งมองไกลและก็มองใกล้นะ โปรขัดธรรมดาเนี่ยมันเป็น multi design ที่ไม่สามารถเลือกได้ multi design คืออะไรครับ คือพอ 00 at 100 จนถึง 00 at 150เนี่ยจะเป็นดีไซน์อีกดีไซน์หนึ่งพอ 00 175 ถึง 00 at 200 ก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งพอ 00 at 200 ขึ้นไป มันก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะมันจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ไปเรื่อยๆของมันเอง เนี่ยเราเรียกว่า multi design ครับ เราไม่มีสิทธิ์เลือก แต่ถ้าเป็นตัว progressive chamber ขัดสองด้าน มันมีดีไซน์ให้เราเลือกอยู่ 6 แบบ แล้วแต่เราอยากจะเลือกดีไซน์แบบไหน ให้ตรงกับโจทย์ของผู้ใช้จริงๆ Progressive ขัดธรรมดาส่วนใหญ่จะมี corridor แค่ 2 หรือไม่ก็ 3 ครับ นั่นก็คือ corridor 12 14 และก็ 17 มันมีอยู่แค่ประมาณ 3 เนี่ยแหละในตลาดโลก แต่พอเป็น progressive chamber เนี่ยมันจะมีประมาณ 10 มิล 10 corridor ครับ มันก็แล้วแต่ดีไซน์ว่าเป็นดีไซน์ไหนนะ แต่โดยมาตรฐานแล้วเนี่ย corridor ก็จะมี 10 11 12 13 14 15 16 ใช่ จะมีอยู่เนี่ย 7 ตัว ส่วนอีก 3 ตัวเนี่ยจะเป็น ultra short ในกรณีที่กรอบมันเล็กมากๆ ซึ่งผมขอพูดหลักๆ ส่วนใหญ่corridor 10 ถึง 16 แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นตัวหลักมากกว่าที่เราใช้ ส่วนสุดท้ายของโปรขัดธรรมดานั่นคือมันไม่มีการชดเชยค่าสายตาใดๆครับในขณะที่ตัว Progressive Chamber เนี่ยมันมีการชดเชยค่าสายตาให้ ซึ่งการจะชดเชยค่าสายตาคุณก็ต้องวัดโค้งแว่น มุมเทแว่น ระยะห่างกระจกตา แล้วก็ working distance นะ4ตัวเข้ามาเติม จากที่คุณจะต้องมี PD มีตำแหน่งประกอบ มี PD มองใกล้อยู่แล้วไอ้พวกนี้ต้องไปวัดมาแล้วเอามาเติม ซึ่งวันนี้ผมจะไม่พูดถึงพารามิเตอร์ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วมันทำหน้าที่อะไรหรือยังไงทำไมมันถึงต้องใส่ ใส่แล้วได้อะไรเติมเข้าไปแล้วมีประโยชน์ตรงไหนทำให้มันชัดตรงไหน จะไม่พูดแต่ผมขอเกริ่นคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่า เมื่อเราใส่พารามิเตอร์เข้าไป จาก progressive คู่หนึ่งที่อ่านหนังสือเนี่ย มันจะไม่คมชัดเป๊ะ หรือจุดชัดเนี่ยมันอยู่ลึก ถ้าเราใส่พารามิเตอร์เข้าไปมันจะยิ่งคมชัดขึ้นไปอีก เพราะพารามิเตอร์คือการทดความโค้งของแว่น และก็error ต่างๆที่เกิดจากแว่นนะในเมื่อเราวัดสายตาเสร็จแล้วได้ค่าสายตา เราสั่งขัดสองด้านแล้ว เราเลือกดีไซน์แล้ว เราจัดการแก้ปัญหาพวกนี้ได้หมดแล้ว แต่ปรากฏว่าปัญหาจากการเลือกแว่นแว่นตัวนี้นำปัญหาแบบนี้มาให้ มันมีความโค้งแบบนี้นะ มุมเทแบบนี้นะ ระยะห่างแบบนี้นะ มันนำปัญหาอื่นมาให้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นการ custom parameter คือการไปจัดการปัญหาจากตัวแว่นอีกทีหนึ่งนั่นเอง อันนี้สำคัญมาก แล้วเดี๋ยวเราผมจะพูดต่อไปในภายหลังแล้วกัน สรุปง่ายๆว่า chamber เนี่ยมันให้อะไรหนึ่งครับ มันให้ความสวยงามแล้วก็บางกว่า คือเลนส์จะบางกว่าแน่ๆ เพราะว่ามันมีความโค้งเปลี่ยน base curve ไปเรื่อยๆครับ แน่นอนเลนส์มันบางกว่าที่เราจะขัดแบบแบนๆหน้าด้านๆเลย แล้วก็เรื่องของการปรับตัวได้ ปรับตัวง่ายก็มีมากกว่า ภาพเบี้ยวภาพมัวบริเวณด้านข้าง มันก็จะมีน้อยกว่า ระยะใกล้เนี่ยมันจะคมชัดในพริบตาครับ จาก record ที่ทางบริษัทที่เขาทำ Chamber Lens ออกมานะครับ เขาให้ report แล้วว่า เมื่อเราทำ Chamber นั้นดูใกล้จะมีความแตกต่างแบบชัดเจนมากครับ ยิ่งใส่พารามิเตอร์เข้าไปเนี่ยยิ่งให้ความแตกต่างที่แบบชัดเจนมาก แต่ในส่วนของมองไกลเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างไม่เยอะมากนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลนส์ progressive ที่เป็นขัดแบบ full back sight อะฮะเขามักจะเลือก base curve ให้เหมาะสำหรับแว่นมองไกล สายตามองไกลเนี่ยเขาจะเลือก base curve สำหรับสายตามองไกลเป็นหลัก นะฮะแล้วก็ addition เนี่ยเขาก็จะ ไม่ได้ไปสนใจมัน เพราะว่ามันจัดไม่ได้ แต่พอเป็น chamber เลือก base form ได้สำหรับมองไกลก็ได้ base form สำหรับมองใกล้ก็ได้ ระยะ intermediate หรือระยะกลางที่มันเกลี่ยมันก็จะได้ถูกแอร์มันก็จะถูกตัว chamber base curve ที่เป็น ชั้นเดียวแบบเกลี่ย base curve ไปเรื่อยๆนะฮะ ในการชดเชยค่าสายตาในระยะกลางไปด้วย เพราะฉะนั้นระยะกลางมันก็จะดีกว่าใช้งานง่ายกว่า ก็ จบอย่างรวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องวัดตาต่อ <laughs> ครับสัมมนา EP 2 ครับ เราจะพูดถึงว่า dual surface หรือโค้ง 2 ด้าน ขัด 2 ด้านในเลนส์ progressive เราทำเพื่ออะไร ผมสรุป คร่าวๆให้อีกครั้งแล้วกัน มันเกี่ยวข้องกับ base form ซึ่งถ้าคุณยังไม่เข้าใจคุณไปดู base form ใน EP 1 ก่อน base form ก็เพื่อทำให้ error ที่เกิดบริเวณภาพด้านข้างของการมองเห็นเนี่ย มันถูกลดทอนลง นะถ้า base form ผิด มันก็พังคลื่นมาบริเวณด้านข้างก็จะมัวมาก อันนี้เราพูดแค่เลนส์ชั้นเดียวนะ แต่พอมันเป็นเลนส์สองชั้นแล้วเลนส์ progressive ล่ะ โอ้โห มันยิ่งสำคัญเลยครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนี่เลนส์ progressive บริเวณด้านข้างมัน มัวกว่าเลนส์ชั้นเดียว ครับเราก็เลยทำขัดสองด้านเพื่อให้ได้ base form ทั้งสายตามองไกลและก็มองใกล้ พอมันถูกแก้ปัญหาในเรื่องของ ฟอร์มที่ถูกต้อง มันก็ให้ภาพคมชัดได้สุด ลด error บริเวณด้านภาพด้านข้างได้ด้วย นั่นก็คือมองไกลก็มองใกล้มันก็ถูกแก้ปัญหา ทั้งคู่ เนี่ยแหละครับ dual surface หรือขัดสองด้านในเลนส์ progressive ทีนี้เวลาลูกค้าถามขัดสองด้านทำเพื่ออะไร ตอบแบบให้ผู้บริโภคเข้าใจง่ายครับ คือมันทำให้คุณเนี่ย ประทับใจกับการใส่ครั้งแรกภายในทันที ความหมายมันคือแบบนั้นแหละ ส่วนมันขัดสองด้านเนี่ย มันคือเทคโนโลยีด้านนี้ข้างหน้าคือขัดเลนเป็นเลนชั้นเดียว มีผิวโค้งไม่เท่ากันเราก็พอพูดได้ ขัดด้านหลังเป็น full back side แต่พอเราพูดให้ผู้บริโภคฟังเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจและเขาก็ไม่เข้าใจด้วยว่า ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นที่มาอย่างไร เรารู้เอาไว้เพื่อให้เราสื่อสารกันเองในวงการได้ ว่าการทำขัดสองด้านนั้นมีเป้าหมายเพื่ออะไร ครับ ส่วนสิ่งที่เราจะสื่อไปให้ผู้บริโภคมีแค่อย่างเดียวครับ นั่นคือ first impression ก็คือความประทับใจครั้งแรกในการสวมเลย มันประทับใจกว่าจริง ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับ เดี๋ยวผมไปวัดสายตาต่อขออภัยด้วยแล้ว เดี๋ยวมี EP ถัดไปเมื่อไหร่แล้วผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งโอเค สวัสดีครับ